เบื่อไหมไม่รู้จะดูอะไร อยากเปิดโลกใหม่ ดูสารคดีระดับโลกที่ Doczilla สตรีมมิ่งสารคดีพากย์ไทย ดูได้ทุกอุปกรณ์ อัปเดตใหม่ทุกสัปดาห์ สารคดีเยอะกว่าที่คุณคิด รู้รอบโลกพร้อมความบันเทิงไร้ขีดจำกัดที่ Doczilla เท่านั้น สมัครเลย
ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ เพียงกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรอดูคลิปใหม่ๆกันได้เลย
พอล เซเรโนนักชีววิทยาสัตว์โบราณของมหาวิทยาลัยชิคาโกพร้อมลูกทีม เป็นพวกล่ากระดูก สิ่งสำคัญที่เป็นเป้าหมายก็คือ โครงกระดูกสมบูรณ์แบบของไดโนเสาร์ขนาดยักษ์ซอโรพอดชนิดใหม่ที่ไม่เคยถูกอธิบายมาก่อน แต่การทำงานในซาฮาราไม่ใช่เรื่องง่าย ห่างจากความเจริญนับพันไมล์ พวกเขาต้องพึ่งความเมตตาของทะเลทราย สำหรับพอลและนักเรียนอีก 17 คนที่ประกอบขึ้นเป็นทีมนั้น การสำรวจนี้จะเป็นการทดสอบทั้งร่างกายและจิตใจ ซึ่งกินเวลาถึง 4 เดือน ผู้นำการสำรวจก็คือโซเรโน ฮอมาร์กวัย 39 ปี เขาได้ทำการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ยิ่งกว่านักโบราณคดีคนใดเคยทำได้ในช่วงชีวิต ในแอฟริกาปี 1993 เซเรโนกับลูกทีมค้นพบอาร์โรเวเนเตอร์ ครั้งแรกกับโครงกระดูกนักล่าที่เกือบสมบูรณ์แบบเท่าที่เคยพบในทวีป ในปี 1995 ในโมร็อกโกก็เป็นครั้งแรกอีกครั้งที่กะโหลกของคาคาโรดอนซอรัส ซึ่งอาจจะเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อใหญ่ที่สุดที่ได้ถูกค้นพบ การค้นหาของเขาช่างโดดเด่นและประสบความสำเร็จหลายครั้ง มีคนสงสัยว่าเขาจะทำได้อีกหรือเปล่า คำตอบก็คือต้องคอย เพราะอุปกรณ์ค้นหาคือแม่แรงที่เขาทำเมื่อเร็วๆนี้ได้หายไป พวกมืออาชีพรู้ดี และมือใหม่ก็เริ่มที่ตระหนักว่าการค้นหาในใจกลางซาฮารานั้น คุณต้องไปถึงที่นั่นก่อน 5 อาทิตย์ก่อนและไกลจากตรงนี้มาก เซเรโนกับลูกทีมมาถึงอัคราประเทศกานาทางชายฝั่งของแอฟริกาตะวันตก เมื่อเรือซึ่งบรรทุกทุกอย่างที่พวกเขาต้องใช้ในการสำรวจมาถึงที่ท่า ลูกเรือทำงานตลอดทั้งวันทั้งคืนเพื่อการขนถ่ายสินค้า เมื่อมองแวบแรกเห็นไม่ชัดเลยว่าพวกเขาจะเข้าไปทำการสำรวจ หรือว่าวางแผนจะเปิดตลาดเคลื่อนที่แห่งแรกในแอฟริกา
Night and stars above that shine so bright, the mystery of their fading light that shines upon our caravan.
เมื่อล้อเริ่มหมุน พอก็ได้กำหนดเส้นทางหฤโหด ยิ่งพวกเขาใช้เวลาบนถนนนานเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีเวลาค้นหากระดูกน้อยลงเท่านั้น พวกเขามุ่งหน้าไปยังไนเจอร์ แต่การไปถึงที่นั่นจะต้องข้ามกานาและส่วนหนึ่งของเบอร์กินาฟาโซไปก่อน เป็นระยะทางกว่า 1,500 ไมล์บนถนนที่ไม่ค่อยจะดีนัก 2-3 วันแรกช่างทรหด และสิ้นสุดยามค่ำคืนอย่างที่เห็นอยู่นี้ เป็นภาพของ hotel mobile ที่จอดรถของสถานีเติมน้ำมัน เมื่อพวกเขาตื่นขึ้นหลังจากที่สดชื่นกับการนอนหลับไป 3 ชั่วโมง พวกเขาพบว่าคนขับรถบรรทุกของพวกเขาได้หายตัวไป พออยู่ในแอฟริกามาหลายอาทิตย์ แต่ก็ยังไม่ได้แตะต้องกระดูกเลย นี่หรือคือนักชีววิทยาสัตว์โบราณ ถึงแม้การเดินทางข้ามแอฟริกาจะเป็นเรื่องลำบาก แต่ก็ไม่มีอะไรเทียบได้กับการเผชิญกับสิ่งที่พวกเขาได้ค้นพบ และพยายามอธิบายซากสัตว์ให้ได้เป็นอันดับแรก ผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงชาวอังกฤษในศตวรรษที่ 16 ซึ่งมีชื่อว่าโรเบิร์ต พลอต นอกเหนือจากการค้นหาคำตอบเกี่ยวกับขนทั้งหมดนี้ พลอตเผชิญกับเรื่องหนีเสือปะจระเข้ เขาได้ขุดพบเท้าที่มีขนาดยาว 2 ฟุต หนัก 20 ปอนด์ แต่มันคืออะไรล่ะ เพราะเชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์ยักษ์ แต่ก็ไม่แน่ใจ เหมือนกับนักคิดส่วนมากในสมัยของเขา แนวคิดเกี่ยวกับโลกของพลอตนั้นมีพื้นฐานมาจากคัมภีร์ไบเบิล และไม่ได้มีคำอธิบายถึงไดโนเสาร์หรือการสูญพันธุ์ของมัน ถ้างั้นมันคืออะไร หลายปีต่อมา บรรณาธิการเห็นภาพประกอบและตั้งชื่อมันว่าถุงอัณฑะมนุษย์ ด้วยเหตุผลซึ่งเห็นได้ชัดเจน ถึงแม้ไม่มีใครอยากจะเชื่อว่ามันเป็นอวัยวะสืบพันธุ์ของมนุษย์ยักษ์ ความรู้เกี่ยวกับโลกก่อนประวัติศาสตร์ในสมัยศตวรรษที่ 18 ซึ่งน่าจะดูน่าเชื่อถือได้นั้น คิดว่ามันคือซากอวัยวะในที่ส่วนตัวของมนุษย์ยักษ์ หรือไม่ก็ส่วนหนึ่งของขาสัตว์ที่มีขนาดใหญ่กว่าจิ้งจก ต้องใช้เวลาถึง 100 ปี และการค้นพบอีกมากมาย ก่อนความคิดเกี่ยวกับอดีตของโลกจะทิ้งห่างยุคมืดไว้เบื้องหลัง ปัญหาของเซเรโนคือความเยือกเย็น 32 ชั่วโมงก่อนหน้านี้ พวกเขาใช้เวลาขับรถเสีย 28 ชั่วโมง ตอนนี้พอต้องเผชิญกับหนึ่งในความยากลำบากของทุกการสำรวจ คือการข้ามชายแดน ในการข้ามชายแดน สถานการณ์ไม่เคยซ้ำเลย บางครั้งพออาจจะต้องถกเถียงเรื่องค่าธรรมเนียม หรือว่าบางครั้ง หนังสือ National Geographic ที่มีรูปของพอแสดงอยู่ อาจใช้ไม่ได้ผลตามที่ต้องการ เขาจะทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อข้ามพรมแดนโดยเร็ว ทีมงานใช้เวลาในการข้ามพรมแดนมากเท่ากับที่พวกเขาขับรถ เป็นเรื่องท้าทายเช่นเดียวกัน พอคงไม่ได้มองหากระดูกเหมือนกับนักวิทยาศาสตร์ในศตวรรษที่ 18 ที่มีชื่อจอร์จคูเย่ นักกายภาคศาสตร์ชาวฝรั่งเศสคนนี้ ซึ่งในที่สุดสรุปว่ามีบางอย่างที่เรียกว่าการสูญพันธุ์ของสัตว์ขนาดยักษ์ที่เคยอาศัยบนโลกมนุษย์ งานของคูวิเอเป็นแรงบันดาลใจให้นักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆ ที่ทำการค้นพบซากดึกดำบรรพ์มากมาย แต่ในยุคต้นๆของงานด้านชีววิทยาศาสตร์ หนึ่งในการพัฒนาสำคัญที่สุดไม่ใช่การค้นพบใหม่ๆ แต่เป็นอาหารเย็น ช่วงทศวรรษ 1850 เพื่อฉลองการเปิดนิทรรศการโมเดลสิ่งมีชีวิตของสิ่งที่เรียกว่าไดโนเสาร์ นักกายภาคศาสตร์ชาวอังกฤษที่ชื่อเซอร์ริชาร์ดโอเวนได้รับช่อดอกไม้เป็นเกียรติ โอเว่นนี่เองที่ได้ทำให้เกิดจินตนาการแก่สาธารณชน เมื่อเขาให้ความหมายคำว่าไดโนเสาร์ที่แปลว่าจิ้งจกร้ายกาจ แต่การตีพิมพ์อาหารเย็นอย่างกว้างขวางทำให้ความอยากรู้ก้าวไปอีกขั้น บางทีอาจจะเพราะอาหารถูกเสิร์ฟในร่างกายของสัตว์ร้ายพวกนี้ สัตว์ชนิดใดก็ตามซึ่งมีโครงร่างพอที่จะเป็นอาหารเย็นสำหรับคน 12 คน คุ้มค่ากับการมาดู และเมื่อเปิดนิทรรศการ สาธารณชนต่างตื่นตะลึง ครั้งแรกในความแพร่หลายของไดโนเสาร์ก็เกิดขึ้น จากหลายงานที่เหมือนนิทรรศการของโอเว่น ตามมาด้วยงานของนิวยอร์กเวิลด์ในอีกหลายร้อยปี ไดโนเสาร์มีชื่อเสียงโดดเด่น และยึดติดอยู่ในจินตนาการของเรา ทำให้เด็กๆนอนไม่หลับ และเป็นแรงขับให้หลายชีวิตเดินทางมาจนสุดโลกเพื่อค้นหาพวกมัน หลังจาก 5 วันผ่านไป ยางแบนไป 14 เส้น และนอนได้ไม่มากนัก ในที่สุดทีมสำรวจก็มาถึงไนเจอร์ นี่ยังเป็นส่วนที่ง่าย เพราะมีอุปสรรคมากมายรออยู่ข้างหน้า สงครามกลางเมืองในแถบนี้เพิ่งจบไปเมื่อไม่นาน กลุ่มหัวรุนแรงโจมตีตามถนน มีคนถูกฆ่าไปมากมาย และการโจรกรรมรถยนต์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ถึงแม้จะมีอันตราย แต่ไม่มีใครอยากจะหันหลังกลับ คาราวานมุ่งหน้าไปทางเหนือ ลึกเข้าไปในทะเลทราย ห่างไกลจากความเจริญ มุ่งเข้าไปอย่างที่ซึ่งมีกระดูกมากมายที่เรียกกันว่าฟาโก นั่นเป็นสิ่งซึ่งพอพบกระดูกโซโรพอดในการเดินทางหนแรกสู่ไนเจอร์เมื่อ 7 ปีก่อน แต่ว่านับจากนี้ทุกอย่างที่พวกเขาทำตั้งแต่ขับรถถึงการขุดค้น จะทำภายใต้กองกำลังติดอาวุธ การใช้พิกัดจากการมาเยือนหนแรกของพอ และการใช้ระบบดาวเทียมนำทางที่ชื่อ GPS พวกเขากำลังหาเข็มในมหาสมุทรซึ่งง่ายอย่างน่าอัศจรรย์
เบื่อไหมไม่รู้จะดูอะไร อยากเปิดโลกใหม่ ดูสารคดีระดับโลกที่ Doczilla สตรีมมิ่งสารคดีพากย์ไทย ดูได้ทุกอุปกรณ์ อัปเดตใหม่ทุกสัปดาห์ สารคดีเยอะกว่าที่คุณคิด รู้รอบโลกพร้อมความบันเทิงไร้ขีดจำกัดที่ Doczilla เท่านั้น สมัครเลย
กระดูกบางชิ้นอยู่ตรงพื้นผิวดิน แต่ข้างใต้จะมีอยู่อีกหรือเปล่า พวกเขาได้เชื่อมต่อกับส่วนที่เหลือของไดโนเสาร์หนัก 25 ตัน ยาว 60 ฟุตแล้วหรือ ก่อนพวกเขาจะค้นพบ พวกเขาต้องการที่พักก่อน กระดูกฝังติดอยู่ภายใต้ก้อนหินหนักหลายตัน ซึ่งต้องมีการเคลื่อนย้ายออกด้วยมือ สำหรับ2 สัปดาห์ต่อมา พวกเขาจะเลือกและกระเทาะที่ก้อนหิน 14 ชั่วโมงต่อวัน ด้วยความร้อนซึ่งมักจะมากกว่า 120 องศา สำหรับนักศึกษารุ่นเยาว์กว่าในทีม คำว่าภาคสนามมีความหมายใหม่โดยสิ้นเชิง การทำงานหนักได้ผลตอบแทน พวกเขาได้ย้ายหินหนักกว่า 5 ตัน และพบกับสิ่งที่ทำให้เกิดความแปลกใจ ไม่ใช่โครงกระดูกเดียว แต่ว่าเป็นสอง เป็นฉากการตายของสองศพ ปรากฏว่าสัตว์เหล่านี้เป็นเหยื่อของน้ำท่วมครั้งใหญ่ ซึ่งมีกระแสน้ำรุนแรงมากพอจะพัดเจ้าร่างยักษ์ให้มากองรวมกัน และตะกอนของแม่น้ำก็ฝังกระดูกของพวกมันไว้ ตอนนี้พวกเขามีสองโครงกระดูกอยู่แล้ว แต่ไม่มีโครงไหนมีกะโหลก นั่นก็เพราะว่ากะโหลกเป็นส่วนที่บอบบาง และมักจะถูกพัดพาไป แต่นี่เป็นความผิดหวังครั้งใหญ่ยิ่งสำหรับนักชีววิทยาอย่างเจฟฟิลสัน แต่ยังไม่มีศีรษะ เป็นประโยคทั่วไปในหมู่นักชีววิทยาสัตว์ ประมาณคร่าวๆ โซโรพอดกว่า 70 พันธุ์ที่พบนั้น มีเพียง 12 ตัวที่มีศีรษะ แต่ก็ยังมีโอกาสอยู่ภายใต้ชั้นหินนี้ ที่พวกเขาจะพบกับรางวัลที่เฝ้าค้นหา หลังจากนี้สักหน่อยเป็นคำที่ใช้สำหรับคนที่ทำงานด้านการขุดค้นแบบนี้ หลังจากนี้สักหน่อยที่ผมจะไม่ต้องอดทน หลังจากนี้สักหน่อยที่หลังของผมจะร้อนไม่มาก และหลังจากนี้สักหน่อยที่ผมจะได้นอนพัก แต่พอดูเหมือนจะไม่ห่วงเรื่องของการนอนพัก แรงขับดันที่เกือบเหมือนหลงไหลนั้นบางทีคงเป็นกุญแจความสำเร็จของพอ ในที่สุดเมื่อเขาหยุดการขุดค้นพอกับลูกทีมที่เหลือก็จะพักผ่อน ด้วยการพยายามต่อชิ้นส่วนจิ๊กซอว์จากยุคเมโสโซอิกเข้าด้วยกัน เมื่อความหวังที่จะได้พบกับกะโหลกที่สมบูรณ์เลือนหายไปในแต่ละวัน พวกเขาพยายามสร้างชิ้นส่วนกะโหลกที่พวกเขาเพิ่งพบเอง หนึ่งในชิ้นส่วนที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดก็คือฟัน
Top, and two teeth in the lower jaw come in just like that, and they create these wear facets along the edge. And it's literally like an interdigitating.
พวกเขาเชื่อว่าสัตว์ชนิดนี้เป็นตัวเล็มต้นไม้ขนาดยักษ์ โดยมีอาหารประกอบด้วยพืช สิ่งที่พวกเขาต้องการคือขากรรไกรและกะโหลกเพื่อนำเอาฟันใส่เข้าไป พวกเขาเริ่มประกอบกะโหลกเข้ากันได้ 10% แล้ว น่าสังเกตว่าส่วนของสมองต้องทำการสั่งงานเจ้าสัตว์ขนาดยักษ์นี้ แต่กลับมีขนาดเท่ากับลูกวอลนัท แต่สิ่งที่ขาดไปสำหรับขนาดสมองของมันเป็นชิ้นส่วนของกระดูกซึ่งเกินกว่าจะประกอบขึ้นเองได้ นี่เป็นสัตว์น้ำหนัก 50,000 ปอนด์ซึ่งเหมือนกับสะพานเดินได้ กระดูกตั้งตรงที่คอยรับน้ำหนักของกระดูกสันหลัง และในทางกลับกันด้วยซี่โครงและการเคลื่อนไหวที่เชื่อมต่อกันเหล่านี้ก็เพื่อประคับประคองเจ้าตัวที่เหมือนกับซูโม่ สิ่งที่น่าหลงไหลของสัตว์ชนิดนี้ก็คือความจริงน่าเจ็บปวดที่ว่าการยกมันจากพื้นก็เหมือนกับการยกคลองและทำให้น่าเบื่อเล็กน้อยสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์
Same work, and we do it every single day. And it's nice to have things to sort of break up the monotony. The temperature right now is the coolest it's ever been since we've been here. It's probably about 110, 112.
I have no idea where it's going.
Sometimes he just has to be with his sheep.
ไม่ว่าพวกเขาจะกระเทาะหรือจะขุด ถ้ามองชั่วแวบหนึ่งก็จะรู้สึกยะเยือกกับข้อเตือนใจที่ว่า นี่เป็นงานชีววิทยาในแคมป์ทหาร แต่อย่างไรก็ดีไม่มีปัญหาอะไรสำหรับลูกทีม เพราะจะได้มีสมาธิกับงานได้ดียิ่งขึ้น และก้มศีรษะเอาไว้กับผืนทรายเท่านั้น ที่นั่นพวกเขาได้ถึงจุดที่เตรียมกระดูกสำหรับการส่งออกไป เป็นกระบวนการที่เรียกว่าการหุ้มห่อและถูกออกแบบเพื่อป้องกันไม่ให้กระดูกเสียหาย ก่อนอื่นกระดูกจะหุ้มด้วยฟอยล์หรือว่ากระดาษเช็ดมือ ซึ่งจะทำการแยกชั้นระหว่างกระดูกและปูนพลาสเตอร์ และทั้งหมดก็จะถูกคลุมด้วยแผ่นผ้าป่านหยาบที่ชุ่มไปด้วยปูนพลาสเตอร์
Start off with like skim milk, and then you go to like a 1%, 2% whole milk, and then you get like 40% cream, which is what John reached right now. <laughs>
And it's a lot of fun until you got to pull it off your arm hairs. We should all shave before we do this. We forced to shave. Watch this. Ugh. Ow!
เมื่อพวกเขาหุ้มด้านบนเรียบร้อยแล้ว ก็มาถึงเวลาที่จะโยนมัน แล้วก็พอกอีกด้านหนึ่ง แต่คำว่าโยนใช้กับเหรียญซึ่งมีน้ำหนักเบา เหรียญพวกนี้หนักกว่า 2,400 ปอนด์
Pounds. Perfect. 1, 2, 3. Ooh, fun. Man, this is fun. Take our work seriously in this field. <laughs>
หลังจากทำงานที่ฟาโก้ 5 สัปดาห์ พวกเขาย้ายหินออกไปแล้วกว่า 40 ตัน แกะซากดึกดำบรรพ์กว่า 15 ตัน และพบโครงกระดูกแทบทุกชิ้นของเจ้าตัวโตนี้ ยกเว้นแต่กะโหลก การไปจากแอฟริกาโดยไม่มีชิ้นส่วนสำคัญของไดโนเสาร์เป็นความผิดหวังอย่างรุนแรง พวกเขาจึงมุ่งหน้าไปยังที่ตั้งใหม่ โดยใช้เวลา 3 วัน พวกเขารู้ว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายแล้ว ที่ไหนสักแห่งหนึ่งในส่วนเว้าของทะเลทรายแห่งนี้ พวกเขาหวังว่าจะไขปริศนาของเจ้าตัวที่ไม่มีหัวนี้ได้ ไกด์ชาวทราเร็กซึ่งนำเข้ามายังที่ที่ซึ่งกระดูกไดโนเสาร์กระจายอยู่แทบทุกหนแห่ง
Theropodian? That looks theropodian. As the local here called it, dinosaur graveyard. He's the one who brought us to this place and said, yeah, I can show you the dinosaur graveyard. It took him a while to prove to us that it was, but he found that one skeleton, and then we've been spreading out and found quite a few, and it's rich in pockets. This area that we watched walk from the vehicles is just loaded.
ผ่านไปหลายชั่วโมง ความหวังจะเจอกะโหลกยิ่งเหลือน้อย พวกเขาตัดสินใจจะเก็บของและกลับแคมป์เพื่อไปทานอาหารกลางวัน แต่แล้วราว 25 ฟุตจากรถที่จอด ความจริงใกล้มากจนพวกเขาอาจจะขับรถทับ พวกเขาค้นพบอย่างน่ามหัศจรรย์ แต่จะเป็นกะโหลกที่หายไปหรือเปล่า
Could it be fishy? Is that the long lost skull?
No, let's not jump to rash conclusions too quick.
It would be nice, though.
อาจเป็นวิทยาศาสตร์ส่วนหนึ่ง งานส่วนหนึ่ง และอาจจะยิ่งกว่าโชคอีกส่วนหนึ่ง เป็นสูตรที่นำพวกเขาสู่ความสำเร็จ
And piecing this together with what we have, I think that the animal's got a skull.
ศีรษะวางอยู่อย่างกลับหัว โดยส่วนปลายโผล่พ้นจากพื้นดิน และส่วนอื่นฝังอยู่ข้างใต้ดิน แต่เมื่อของเดิมจะเป็นอย่างนี้ มีขนาดยาว 2 ฟุต และสูง 1 ฟุตครึ่ง เป็นชิ้นส่วนสุดท้ายของจิ๊กซอว์
To come so close and realize that, okay, you've got 55 feet or 57 feet of this animal, but you're missing the last foot, and that's a very important foot, was something that was weighing very heavily on me. I've dreamed more than once on this trip. This was the second or third time that I've had a dream where we were digging under something and we were getting stuck and we're trying to get further and we're searching for some last piece. And I think that I'm not going to have those dreams anymore after today.
ตอนนี้ฝันของพอได้ลอยไปถึงอนาคต กระดูกที่ห่อหุ้มแล้วทั้งหมดรวม 25 ตัน จะถูกนำกลับไปยังมหาวิทยาลัยชิคาโก และในปีหน้าพวกเขาจะสร้างไดโนเสาร์ 60 ฟุตตัวนี้ขึ้นมาใหม่ และทำให้มันยืนขึ้นอีกครั้ง เช่นเดียวกับคูวีเอและโอเว่นก่อนหน้านี้ การค้นพบของพวกเขาทำให้เราพบกับอดีตของดาวนี้ และเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของโลกและสัตว์ที่น่าพิศวงและยิ่งใหญ่ ที่เราได้แต่จินตนาการและสงสัย
Doczilla สตรีมมิ่งสารคดีบนทุกอุปกรณ์ของคุณ มือถือ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ ทีวี ดูสารคดีได้ทุกที่ทุกเวลา ทั้ง iOS และ Android
Doczilla, Know the Unknown.